และในวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ WallHop นี่ตกไปหนึ่ง ตกไปหนึ่งที่ เอ้าแล้ว นี่ นี่ <laughs> ก่อนอื่นนี่วิธี WallHop เราต้องสะบัดหน้าจอหันซ้าย หันขวาแบบไวๆนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เสียละ ฮึบ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี้ กระโดด กระโดดข้ามบล็อกส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ นี้หน่อย ต้องสองครั้ง ส่วนอันนี้มีตรงนี้กับตรงนี้เราจะไม่ใช้กลโกงเราจะเล่นแบบ จริงจัง ไม่ทันเหรอตรงนี้เอาดีกว่า มีทางมีบันไดให้ด้วย อืมอืม อืม โอเค นี้นี่เราเห็นเยอะแล้วเนี่ย ปั๊บ อ๋อมัน ฮอป เฮ้ย เนี่ยด่านนี้ที่เคยไลฟ์สดไปนะทุกคนฮึบ ด่านแบบนี้แหละเหมือนกันได้เลยฮอป ไม่ได้ว่ะ ฮะ ซูเปอร์แรปชั่วคราว ทีนี้เราก็จะมาข้ามเป็นทางนี้เลย ทางเยอะๆเนี่ย อืมมีทางลัดว่ะ งั้นเราเป็นชายทางลัด ไปตรงนี้ ปั๊บ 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 เป็นหนึ่งที ปั๊บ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 โอเค ปึ๊บ นี่ใช่ไหม นี่ อู้ดูยากนะ ปึ๊บปั๊บ นี่ใช่ไหมปั๊บ ปั๊บ อู้ยากว่ะ นี้ใหญ่ๆพอๆกันเลย ปั๊บไป อ๋อ ปั๊บปั๊บอ๋อตรงนี้ได้ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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  นี่ไม่ได้ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บเฮ้ย ปั๊บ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  ปั๊บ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 อุ้ยเกือบได้ เล่นเองเลย เล่นใหม่ สามสองหนึ่งปึ๊บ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 อีก ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยไม่ได้ พับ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  พับพับพับ แค่นี้แหละ พับเฮ้ย ตรงนี้ยากนะนะ แปะ ปับ ปับ เฮ้ยปับ ปับ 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 เฮ้ย ปับเออได้สักทีเว้ย หาตรงนี้แบบรัวๆไปอีอีอีอ๋อ เราก็ไม่บอก เป็นที่ฝึกด้วย เดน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  นี่ไงตรงนี้ ปับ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  ปับปับ ปับปับปับ ปับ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  ไม่ได้หรอ ปับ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  ไม่โอ้ยไม่ได้ ปับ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  ปับ อุ้ยว่าเขาโคตรยากเลย โอ้ยเกือบได้ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นยากว่ะ มาลองตรงนี้ดูสามสองปั๊บ เฮ้ย ว้าวได้แล้ว ได้เวลา ปับปับปับ นี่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  นี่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  นี่ นี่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  นี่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  นี่นี่ นี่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  นี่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  พร้อมนะ ติงติง ติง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  นี่ นี่นี่นี่ นี่ ติ๊ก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  ติ๊ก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  ติ๊ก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  ติ๊ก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  ไปสุด ฮะได้ไงอ่ะ ฮอปฮอปฮอป ฮอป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  ฮอป ฮอป ฮอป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  เอาไว้นะ ได้เวลาปรับอันติ ความรื่นปรับเป็นห้าสิบ ห้าสิบ โอ้โหห้าสิบไหม เอาแค่แปดก็พอละเอาแค่แปด แค่แปด รู้อะไรเนี่ย ปรับ เยี่ยม รู้เนี่ยตุ่มตุ่ม แค่นั้นแหละ ตู ตื้อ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  เดี๋ยวเอามาให้ดูเอามาให้ดู อะไร ง่ายมากเลยนะ ง่ายมากเลยนะ ง่ายมาก เออทำไม่ได้ได้ไง โอ้โห ศึกการตีว่ะ เคทีพูตู พูตู เฮ้ย ฮอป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  ฮอป ฮอปฮอป ฮอปฮอปฮอป โอเคเหมือนจะไม่ไหวว่ะ อืมโอเคไปไปมามาได้แล้วได้ปึ๊บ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  ฮอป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 อุ้ยเกือบได้ คืออะไร ฝึก โอเค reset แล้วกลับไปที่อันนี้ใช่ไหมล่ะ มา ปรับกลายเป็นสาม สามเท่านี้เลยเหรอ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แค่นั้นแหละ หนึ่ง หนึ่ง หอบหอบหอบเยี่ยม เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วแม่เพื่อน ฮอป คือแบบปีนโคตรง่ายเลยโอ้ ไม่ ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย ปึ๊บ อ๋อใช่ไงปึ๊บ อ๊อบ อ๊อบ โอ้ยโอ้ยยากจัง มันขึ้นไปได้ไงอ่ะ เอ้ยเอ้ยมีหวังมีหวังมีหวัง มีหวังมีหวัง โอ้ ฮึบ ฮึบ ฮึบเออได้เร็ว ปั๊บ ฮอป ครับ สามสองหนึ่งฮึบ สามสอง เอ้ยตรงนี้สามสอง หนึ่งฮึบ สาม สอง หนึ่งฮึบ สามสอง หนึ่งฮึบ สามสอง หนึ่ง ฮึบ สามสองหนึ่งฮึบเออ ตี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  ติ้ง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  ครับโอเค เยี่ยม นี่แหละวิธีแบบง่ายๆไม่ต้องรอนานมาก ถ้าเราพลาดมาเรียบร้อย โอ้โหพูดจะไม่ทันขาดคำมาทุกคน ไม่ได้ด้วย เราต้องใช้วิธีการปีนเอา ครับ ครับ เออ โต้ดาบ ฮะ โอเค เยี่ยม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 มาแล้วกลับมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อืมก็ยากเหมือนกันนะนะ แต่ตรงนี้มันดูยากกว่า ไอ้ นี่เพื่อนเดี๋ยวเราสอนทำฮึบ ฮึบ ฮึบ เสร็จแล้ว ตกดาว ฮึบ เสร็จแล้ว ง่ายมากทางลัดเรา ฮึบ ฮะ ปั๊บ ปั๊บ นี้ ก็แค่ตรงนี้ นี้ ฮับ เยี่ยม สามสอง เยี่ยมสามสอง ปั๊บ อ๋อ Thank you very much.
นี่แหละ ไปสองดาว นิ่ง นี่ล่ะ เฮ้ย แปะ บ๊ายบาย กูสี่กูสบายกูสี่ปุ๊บสี่ไม้ เยี่ยม นี่ ฮอป คือยังไง กลับไปดีกว่า ต้องวอลฮอปตรงนี้เอาก็แล้วกัน โอ้ยได้เฉย ได้เฉยเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่าโอเค Keep that อืมอืม Oh my god ปึ๊บ สวย อุ้ยฮะน่าจะสามครั้ง ปับปับปับ ว่าแล้วสามครั้ง ปับ นี่เป็นไง ไว ปับ ปับ โอ้ ไม่ว่าต้องวอลฮอปซะละ อู้ ยี่ ปับ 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 ฟิวมันไม่มีคนเลย ที่จะถึงตรงนี้ได้ ปั๊บ ฮอป ฮอป ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โดนนัดเดียวน่าจะแตก ปั๊บ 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 นี่ปั๊บ ปั๊บ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ มันไม่มีใครเคยเหยียบเลยนะเนี่ย What นั่นว่าละ แฮป แฮปฮับฮับฮับ เกือบเกือบ เกือบไปหมดแล้ว โชคดีโชคดี ปึ๊บ โอเคไม่เป็นไรเหมือนกัน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะเหมือนเดิม เฮ้ยอัง ว้าย มันมาถึงได้ไงเนี่ย อึดบ้าน โอเคโอเคทุกคนบ๊ายบาย